ซูซี่ ผมเบื่อมากเลยที่ต้อง Copy ข้อมูลมาทำสรุป report ทุกเดือนเลย มันเสียเวลาจริงๆ แทนที่จะเอาเวลาไปทำอย่างอื่น
อย่างนั้นต้องนี่เลยค่ะแฮร์รี่ ExcelSmart เขามีวิธีที่ดีกว่ามาแนะนำสำหรับการทำงานเดิมๆที่คุณไม่ต้องเสียเวลาทำเองอีกต่อไป เมื่อคุณเขียน Macro ให้ทำงานแทนคุณ
เอ๊ะแล้ว Macro นี่มันคืออะไรครับ
Macro เป็นการเขียนคำสั่งให้โปรแกรม Excel ทำงานแทนคุณค่ะ ช่วยให้คุณประหยัดเวลาและมีเวลาทำงานอื่นที่ค้างอยู่ ในตัวอย่างนี้นะคะ เป็นการ Copy ข้อมูลจากแต่ละ Worksheet มาทำสรุปรายงานใน Sheet Summary ถ้าคุณรู้วิธีการใช้ Macro คุณก็จะสามารถทำงานนี้เสร็จได้ภายใน 3 วินาที ดูดีๆนะคะ เดี๋ยวซูซี่จะรัน Macro ให้ดูค่ะ เสร็จแล้วค่ะ
อะไรเนี่ย ดูไม่ทันเลยครับ ขอใหม่ช้าๆกว่านี้ได้ไหมครับ แบบนี้งานเสร็จเร็วเกินไป เดี๋ยวได้งานเพิ่ม
งั้นเดี๋ยวซูซี่จะรันให้ดูอีกรอบนะคะ แบบช้าๆแล้วกันค่ะ นี่ขนาดข้อมูลมีแค่ 3 ชีตนะคะ ถ้ายิ่งมีชีตมากก็จะยิ่งลดเวลาการทำงานได้มากขึ้นไปอีกค่ะ
แล้วถ้าเกิดผมต้อง Copy ข้อมูลข้ามไฟล์กันก็ทำได้ใช่ไหมครับ
แน่นอนค่ะ ถ้าคุณมาเรียนคอร์ส Basic Macro รับรองว่าทำเองได้แน่นอนค่ะ ลองมาเรียนกับ ExcelSmart นะคะ แล้วคุณจะใช้ Excel ทำงานได้ smart อย่างแท้จริง Excel ทำได้มากกว่าที่คุณคิด